สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีรายงานข่าวนะครับว่ายูเครนนั้นได้มีการสั่งระงับปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กลับรัสเซียที่พวกเขานั้นเนี่ยคาดหมายคาดหวังว่าจะรีบดำเนินการในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้นะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมีการออกมาบอกจากทางด้านฝากฝั่งของวาดิมปรีสเตโกเอกอัครราชทูตยูเครนประจำอังกฤษให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเวลานี้ฝากฝั่งของโอเล็กซี่เรดนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนได้มีการดำเนินการเนี่ยครับในการสั่งระงับปฏิบัติการในการรุกไล่ผลักดันรัสเซียออกจากพื้นที่เนื่องจากว่าเวลานี้สภาพอากาศยังไม่เป็นใจ สหรัฐและพันธมิตรนั้นได้มีการส่งรถถังประจันบานหลายสิบคันและก็ยานเกราะหลายร้อยคันเข้าไปยังยูเครนเพื่อที่จะเสริมแสนยานุภาพให้กับกองทัพยูเครนในการโจมตีตอบโต้กับทางด้านกองทัพรัสเซียแต่ว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นเป็นอันว่าเวลานี้ยังไม่สามารถเริ่มต้นขึ้นได้เหตุเนี่ยครับเพราะว่าสภาพอากาศในยูเครนเวลานี้ยังไม่เอื้ออำนวยในการที่จะเคลื่อนทัพแต่อย่างใดสื่อมวลชนตะวันตกนั้นบอกว่าปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กลับอาจเป็นช่วงเวลาตัดสินใจของความขัดแย้งและบอกด้วยว่าเวลานี้ยูเครนอาจจะพบว่าตัวเองนั้นเจองานยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าแพ็กเกจการช่วยเหลือจากทางตะวันตกนั้นเวลานี้เนี่ยเรียกว่าน้อยลงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าเวลานี้แรงสนับสนุนต่อไปที่จะผลักดันให้ยูเครนนั้นคงมุ่งมั่นในการที่จะเอาชนะรัสเซียนั้นก็มีน้อยลงทางด้านสื่อมวลชนนั้นเนี่ยครับก็ยังรายงานข่าวว่าเวลานี้ทูตของยูเครนประจำอังกฤษนั้นก็บอกว่าเป้าหมายของยูเครนคือรุกฝ่าแนวป้องกันแต่ในขณะเดียวกันนั้นอย่าได้คาดหวังกับเรื่องนี้มากจนเกินไป เนื่องจากบอกว่ารัสเซียนั้นได้พูดโอ้อวดเกินจริงเกี่ยวกับศักยภาพด้านการทหารของตนเองโดยหยิบเอากรณีการโจมตีด้วยขีปนาวุธระลอกล่าสุดเล่นงานเป้าหมายต่างๆในยูเครนเป็นตัวอย่างและก็มีข่าวว่ารัสเซียนั้นโหมกระพือว่ายิงจรวดออกมาในสัดส่วนที่นับร้อยลูกแต่ในความเป็นจริงนั้นมีเพียงไม่กี่ลูกที่เข้ามาสู่ทิศทางของทางด้านยูเครน โดยทูตรายนี้เนี่ยก็บอกว่าแม้ว่ายูเครนนั้นยังไม่สามารถที่จะเปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อที่จะตอบโต้รัสเซียได้แต่ใช่ว่าเป็นเพราะความกลัวต่อรัสเซียที่พวกเขานั้นออกมาประโคมข่าวว่าพวกเขาสามารถที่จะรุกไล่ยูเครนเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องแต่เป็นเพราะว่าสภาพอากาศต่างหากที่มันไม่เอื้ออำนวยก่อนหน้านี้เนี่ยครับรัสเซียนั้นได้ออกมาบอกว่าพวกเขายิงขีปนาวุธออกมามากกว่าหนึ่งร้อยลูกในการโจมตีระลอกล่าสุดแต่ว่าทางด้านเซอร์เก้ซาเคสเจ้าหน้าที่ของยูเครนซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแคว้นนิโคลาเยฟเขาก็บอกว่าตัวเลขดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะที่ผ่านมานั้นอาวุธต่างๆโดยเฉพาะขีปนาวุธที่เข้ามายังแผ่นดินของยูเครนนั้นไม่ได้มากมายอย่างที่ทางด้านรัสเซียนั้นได้กล่าวอ้างแต่อย่างใดนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าฝากฝั่งยูเครนนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดปฏิบัติการทางทหารได้เพราะว่าความพร้อมในทางด้านกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นยังไม่พร้อมมากนักรวมถึงกล่าวอ้างว่าสภาพอากาศนั้นก็ยังไม่เอื้ออำนวย ในขณะที่ทางด้านซีออนลุนโปเชนรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเดนมาร์กนั้นก็ออกมาระบุนะครับว่าเดนมาร์กเองนั้นก็เตรียมที่จะช่วยเหลือกองทัพยูเครนโดยพวกเขานั้นจะมีการดำเนินการเนี่ยในการส่งมอบเงินให้กับยูเครนมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านโครนเดนมาร์กนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทก็ราวๆ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนอกจากนั้นพวกเขายังจะดำเนินการในการที่จะป้อนอาวุธต่างๆให้กับทางด้านยูเครนเพิ่มเติมอีกด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับปฏิบัติการตอบโต้ของยูเครนที่จะมีต่อรัสเซียนั้นเวลานี้ยังไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่พวกเขาวางแผนเอาไว้แล้วก็อ้างนะครับว่าสภาพอากาศนั้นไม่เอื้ออำนวยครับ